น่ารักน้องเกล เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย ภาพทริปอังกฤษบ้านแม่ชมพ่อน็อต ครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์บินไปเที่ยวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ กับทริปล่าสุดที่บอกเลยค่ะว่ามีแต่พี่ๆแฟนคลับเฝ้ารอในอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่ว่าเมื่อไหร่จะลงภาพอีก หลังจากที่มีภาพของลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก่อนหน้านี้ และโพสต์ล่าสุดของแม่ชมที่จัดให้เต็มๆ ยี่สิบ รูปในหนึ่งโพสต์ กับภาพครอบครัวน่ารักน่ารักที่พากันไปเดินเล่น ได้เห็นโมเมนต์ของทุกคนโดยเฉพาะซุปตาตัวน้อยอย่างน้องเกล ที่น่ารักน่าเอ็นดูอีกแล้ว น้องดูสดใสร่าเริงมาก และโพสต์นี้ที่แฟนๆเห็นว่าน้องเกลนอกจากจะเที่ยวแล้วก็ยังทำงานไปด้วยค่ะ ถือกระเป๋าเป็นนางแบบและเป็นแม่ค้าตัวน้อยช่วยคุณแม่ขายของไปด้วย ทำเอาพี่ๆคอมเมนต์กันรัวๆเลย เช่น รูปสุดท้ายซื้อค่ะ เพราะเจ๊ขายเป๋าแบบเก๋ๆคูลๆ เกลไปเที่ยวด้วย เอางานไปทำด้วย ดาราสาวทรงงานหนักมาก เป็นดาราคนเดียวที่ดูตั้งแต่วันที่ขอแต่งงาน จนตอนนี้มีลูกสามคน พาลูกเที่ยวต่างประเทศ ยิ่งตอนนี้ติดเกลมากกว่าเดิมอีก รอยยิ้มแห่งความสุข พี่ยุหล่อมาก ตอนนี้ดูชุดน้องเกลเป็นแบบ จะใส่ตาม มีความน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ ดีต่อใจมากค่ะแม่ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะ เลยค่ะว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักน่าเอ็นดู แถมกระเป๋าของน้องเกลก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าพี่ๆแฟนคลับสนใจอุดหนุน กดที่คำอธิบายได้เลยค่ะ แอดเอามารวมให้ทุกคนได้ช้อปปิ้ง ร้านของสายฟ้าพายุ Official เลยนะคะ มาช่วยกันอุดหนุนน้องเกลกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ